นิยายเสียงเรื่อง ข้าคือนางร้ายในนิยายจำกัดเรท บทที่ 3 ภารกิจล้มเหลว ในจดหมายเขียนถ้อยคำสั้นกระชับเข้าใจง่ายในพริบตา ดูท่าจะมิใช่หนังสือกล่าวโทษ ต้วนหลิงยังคงสงบนิ่ง ถามเสียงเรียบว่า ได้รับจดหมายฉบับนี้ตั้งแต่เมื่อใด ทหารสือฉีเข้าใจว่าจดหมายนี้เกี่ยวข้องกับคดีเร่งด่วน รีบตอบแทบไม่ทันว่า ข้าน้อยเพิ่งได้รับจดหมายก็รีบนำมาส่งใต้เท้าแล้ว ขอเรียนว่าขอทานที่เป็นผู้นำจดหมายมายังถูกควบคุมตัวไว้หน้าจวน หากใต้เท้าประสงค์จะสอบสวน ก็สามารถนำตัวเข้ามาได้ทุกเมื่อขอรับ เหล่าทหารของหน่วยองครักษ์เสื้อแพรมักทำงานอย่างรอบคอบ ย่อมไม่ปล่อยให้แม้แต่ขอทานผู้นั้นลอยนวลโดยง่าย แสงอรุณอ่อนสีทองสาดผ่านชายคา ส่องกระทบชุดเฟยอี้ฝูบนกายของต้วนหลิง จนลวดลายบนผืนผ้าดูเหมือนมีชีวิต แต่หากเพ่งมองใกล้ๆกลับแลดูเยือกเย็นแฝงแววประหลาด เขาเก็บจดหมายพับไว้อย่างเรียบร้อย กลิ่นหอมอ่อนบางซึมซาบเข้าสู่ผิวเมื่อแตะต้อง ไม่ต้องหรอก คิดว่าคงมิกล้าลวงตาองครักษ์เสื้อแพร เช่นนั้นย่อมไม่รู้ที่มาของจดหมายจริง ปล่อยเขาไปได้ ขอรับ ซือฉีรับคำ ต้วนหลิงยื่นจดหมายต่อหน้าอีกฝ่ายเอ่ยเสียงนุ่ม เจ้ารู้สึกได้ถึงสิ่งใดหรือไม่ แม้ไม่เข้าใจว่าจดหมายจะมีกลิ่นอะไรให้ดม แต่ซือฉีก็ไม่กล้าละเลย ค่อยๆสูบดมอย่างตั้งใจ แล้วกล่าวว่า จดหมายมีกลิ่นหอมขอรับ ต้วนหลิงยิ้มบาง ดวงตาเรียวยาวหลุบต่ำ เอ่ยอย่างเชื่องช้า ใช่แล้ว จดหมายมีกลิ่นหอม และยังเป็นกลิ่นหอมชั้นเลิศ มิใช่สามัญชนทั่วไปจะหามาใช้ได้ เจ้าจงไปสอบถามร้านขายเครื่องหอมดูว่ากลิ่นนี้คืออะไร ทางด้านหลินถิง นางจามฟุดฟิต คงเป็นเพราะนอนในศาลบรรพชนทั้งคืนกระมัง จึงได้โดนลมเย็นเข้าเสียแล้ว เช้าวันนี้นายท่านสามสกุลหลิน ก่อนจะออกไปเข้าเวรที่ว่าการก็ยังอุตส่าห์แวะมาดูนาง คล้ายจะมองว่านางยอมศิโรราบหรือยัง แต่เมื่อเห็นว่านางยังคงคุกเข่าอยู่หน้าป้ายวิญญาณก็โกรธจนควันแทบขึ้นหน้า เขาเพิ่งอ้าปากหมายจะด่าว่า กลับเห็นนางล้มพับลง เถาจูรีบเบียดเข้ามาผลักนายท่านสามจนเซ แล้วพุ่งเข้าหาหลินถิงตะโกนเสียงลั่น ใครก็ได้เข้ามาที คุณหนูเจ็ดล้มหมดสติไปแล้ว นายท่านสามถูกสาวใช้ผลักจนเซแทบล้ม จะด่าก็ด่าไม่ออก ได้แต่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน แม้เขาจะเป็นบิดาใจแข็ง ไม่พอใจที่หลินถิงออกไปค้าขาย ทำให้ชื่อเสียงสกุลมัวหมอง แต่ก็ไม่อาจใจดำถึงขั้นปล่อยให้นางล้มลงต่อหน้าต่อตา ที่นายท่านสามมองไม่เห็นคือ ขณะที่คนอื่นวุ่นวาย หลินถิงแอบลืมตาข้างหนึ่ง ส่งสัญญาณให้เถาจูรับรู้ เถาจูเข้าใจทันทีรีบแสร้งร้องไห้คร่ำครวญ คุณหนูเจ็ดช่างอาภัพนัก บ่าวไพร่ต่างกูกันเข้ามาพยุงนางขึ้น แล้วหามกลับห้องพัก มารดาของหลินถิงคือหลี่ซื่อมาถึงในเวลาถัดมา นางแสร้งร่ำไห้คร่ำครวญกล่าวหานายท่านสามว่าลำเอียงเข้าข้างลูกอนุภรรยากดขี่ลูกภรรยาเอก นายท่านสามจนปัญญาจะตอบได้ ถูกนางข่วนไปหลายแผล สีหน้าดุดัน เจ้าสงบปากเสียที ยังจะไว้หน้าผู้คนอยู่หรือไม่ หลี่ซื่อถึงได้รู้สึกสะใจอยู่บ้าง เรื่องนี้ถึงหูท่านย่าใหญ่แห่งสกุลหลิน แต่นายท่านสามรีบปิดไว้ไม่ให้แพร่งพราย แผนการของหลินถิงจึงสำเร็จลุล่วง ขณะนอนแสร้งเป็นลมอยู่นั้น นางแทบจะหุบยิ้มไม่อยู่ ต้องรอให้คนออกจากห้องหมดก่อน ถึงได้หัวเราะออกมาเต็มที่ ยอมรับว่านางเลือกจังหวะแกล้งเป็นลมได้เหมาะสมยิ่งนัก หากทำเมื่อวานซึ่งท่านพ่อยังเดือดดาล คงไม่ได้ผลเท่านี้ ทว่าหลังจากนางคุกเข่ามาทั้งคืน อารมณ์ของนายท่านสามก็เย็นลงไปมาก แต่นางยังยิ้มได้ไม่ทันไร เสียงแจ้งเตือนในหัวก็ดังขึ้นว่าภารกิจล้มเหลว แสดงว่าเมื่อวานไม่ใช่หูฝาด ระบบมีอยู่จริง ต้องสารภาพรักต่อหน้าเขา ต่อหน้าต้วนหลิงเชียวหรือ ต่อไปจะเอาตัวรอดได้เยี่ยงไร แต่เมื่อเทียบกับการถูกระบบลบล้างเสียสิ้น การหาทางถอยหลังยังนับว่าพอมีหนทางแก้ นางจึงต้องชั่งน้ำหนักอย่างถี่ถ้วน เสียงหัวเราะเงียบลงทันใด ใบหน้าเต็มไปด้วยความมืดมน หลินถิงขมวดคิ้วลุกขึ้นจากเตียง เถาจูเห็นคุณหนูที่เพิ่งยิ้มแย้มอยู่เมื่อครู่กลับทำหน้าเคร่งเครียด ก็นิ่งไปครู่หนึ่ง หลินถิงเวลามีเรื่องกลุ้มใจมักจะปิดประตูแล้วคลำดูเงินทองที่ตนสะสมไว้เอง เถาจูเคยชิน จึงยื่นทองให้นางลูบ คุณหนูเจ็ดยังมีเรื่องกัดกลุ้มอีกหรือเจ้าคะ หลังเหตุการณ์วันนี้คงไม่มีใครมากลั่นแกล้งนางอีกในระยะนี้ หลินถิงยังเรียบเรียงความคิดไม่เสร็จ ถอนมือจากถุงเงินไม่ตอบคำถามเพียงกล่าวว่า ข้าจะลอบออกจากจวน เถาจูตกใจตามไม่ทัน คุณหนูจะออกจากจวนหรือเจ้าคะ ใช่ นางโน้มตัวหยิบรองเท้ามาสวม เถาจูคัดค้าน ตอนนี้คุณหนูอ้างว่าป่วย หากถูกนายท่านสามจับได้ว่าลอบออกไป เกรงว่าจะโดนลงโทษอีกนะเจ้าคะ หากไม่ใช่เรื่องด่วนก็ไว้ทำทีหลังก็ได้ หลินถิงเปิดตู้หยิบชุดผ้าฝ้ายเนื้อหยาบมาหนึ่งชุด แล้วจัดแต่งหน้าแต่งตัวหน้ากระจกด้วยความคุ้นเคย กล่าวเหตุผลตามแบบของตนเองว่า ก็อย่าให้เขารู้ก็จบไม่เป็นไรหรอก เถาจูรู้ดีว่าขัดไม่ไหว ได้แต่ถอนใจพร้อมช่วยอำพรางให้ คุณหนูเจ็ดเจ้าคะ โปรดกลับมาก่อนค่ำนะเจ้าคะ ได้ยินมาว่าช่วงนี้มีพวกกบฏลอบเข้ามาในเมือง ทางการเข้มงวดเรื่องเข้าออกนอกบ้านอย่างยิ่ง หากถูกจับตัวได้จะลำบากนะเจ้าคะ การค้าของหลินถิงเริ่มขึ้นเมื่อปีก่อน และตั้งแต่นั้นนางก็ออกจากจวนเป็นประจำ โดยบอกว่าออกไปจัดการเรื่องการค้า สั่งเถาจูให้เฝ้าจวน ห้ามคิดฟุ้งซ่าน ไม่ต้องห่วงข้าหรอก ไม่ใช่ครั้งแรกแล้ว ข้ารู้ขอบเขตดี เห็นเถาจูทำหน้าหมอง หลินถิงก็หยิกแก้มนางเบาๆ พักเรื่องระบบไว้ชั่วคราว ยิ้มร่าเริง อย่ากังวลไปเลย ข้าจะกลับมาอย่างปลอดภัย แล้วจะซื้อขนมอิ๋วเกามาฝากเจ้าด้วย เถาจูเบ้ปาก บ่าวไม่อยากได้อิ๋วเกาหรอกเจ้าค่ะ ขอแค่คุณหนูกลับมาโดยปลอดภัยก็พอแล้ว รู้แล้วน่า หลินถิงเปิดประตูออก นางคล่องแคล่วชำนาญเส้นทางในจวนหลินเป็นอย่างดี การเลี่ยงสายตาบ่าวไพร่จึงไม่ใช่เรื่องยาก ช่วงเที่ยงวัน แดดจัดร้อนแรง ทว่าถนนใหญ่ในเขตวังหลวงยังคึกคักเช่นเคย มิได้เงียบเหงาแม้แต่น้อย หลินถิงในชุดผ้าฝ้ายเรียบง่าย ผมถักเปียยาวเพียงเส้นเดียว เดินปะปนอยู่ในฝูงชน เมื่อเดินผ่านร้านผ้าหลินจี้ที่ตั้งอยู่กลางถนนฉีผานเจี้ย นางแอบมองเข้าไป เห็นว่าลูกค้าแน่นร้าน คนงานวุ่นวายไม่หยุด ก็คลายใจลงได้บ้าง ร้านผ้าหลินจี้เป็นร้านที่นางเปิด และยังเป็นร้านเดียวที่ถูกนายท่านสามจับได้ แต่ก็หาใช่รายได้หลักของนางไม่ ยังมีอีกกิจการหนึ่งตั้งอยู่ในมุมเงียบของถนนฉีผานเจีย เป็นร้านขายหนังสือ หลินถิงไม่เข้าทางหน้าร้าน หากแต่มุดเข้าไปทางประตูหลังอย่างคล่องแคล่ว พอเข้าไปก็เห็นเด็กหนุ่มผูกผมหางม้าสูง นั่งห้อยขาอยู่บนขื่อ สายตาจ้องมองนางจากที่สูงราวกับจับโจร หลินถิงไม่ยอมแพ้ จ้องกลับเขม็ง ปลายผมหางม้าของเขาร่วงลงมาบริเวณเอวผอมบาง ผ้าคาดเอวมีขุยหินสีเทาแขวนอยู่ ใบหน้าภายใต้หน้ากากปีศาจดูเยือกเย็น ดวงตาแวววาว ริมฝีปากบางชมพูอ่อน เจ้ามาแล้ว เขากล่าว หลินถิงพลิกดูสมุดบัญชีบนโต๊ะ ไม่ใช่ว่าช่วงนี้งานยุ่งนักหรือ ยังมีเวลาปีนขื่ออีกงั้นหรือ เขาไม่สนใจคำเย้าแหย่ พรุ่งนี้ข้าจะเดินทางไปซูโจว พรุ่งนี้ หลินถิงแทบจะกระโดดลุกขึ้น เขาพยักหน้า ทำไมไม่บอกแต่แรก แล้วงานที่รับไว้เล่าจะคืนเงินหมดหรือไร ต้องจ่ายค่าปรับนะ นางโวยวาย เมื่อปีก่อนนางช่วยชีวิตเขาไว้ แล้วชักชวนมาเปิดร้านขายหนังสือด้วยกัน แต่แท้จริงแล้วร้านนี้เป็นฉากหน้า เบื้องหลังพวกเขารับงานในยุทธภพ ไม่ว่าจะเป็นตามหาคนค้นของรับจ้างสืบข่าว เด็กหนุ่มผู้นี้วรยุทธ์สูงส่ง มีเครือข่ายมากมาย แต่เดิมเขายังมีบริการรับจ้างฆ่าคนอีกด้วย ทว่าโดนหลินถิงห้ามอย่างเด็ดขาด ก่อนจะได้พบกับหลินถิง เขานั้นทำงานเพียงลำพังมาโดยตลอด เมื่อนางรู้เข้ากลับแสดงความประสงค์จะเข้าร่วม เขาอดประหลาดใจอยู่หลายส่วน นางขัดสนถึงเพียงนั้นหรือ ทว่าเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่นางเคยช่วยชีวิตไว้ เขาจึงตกลงด้วย หลินถิงนั้นขัดสนเงินทองยิ่ง เพราะนางจำได้แม่นยำว่าในบทเดิมของนิยาย มีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ นายท่านสามจะเสียสละนางเพื่อแก้ปัญหาให้บุตรชายคนเดียวของเขาที่ก่อเรื่องโดยไม่ตั้งใจ บุตรชายของเขาทำร้ายผู้อื่น คู่กรณีเป็นบุตรของขุนนางเช่นกัน ย่อมไม่ยอมให้เรื่องเงียบหาย เรียกร้องเงินชดใช้ถึง 3,000 ตำลึง มิฉะนั้นจะนำเรื่องฟ้องถึงทางการ ขุนนางชั้นหนึ่ง ปีหนึ่งยังได้เบี้ยหวัดเพียง180 ตำลึง ไม่ต้องกล่าวถึงคนเช่นเขา นายท่านสามไม่กล้ารับเงินใต้โต๊ะ เงินเบี้ยหวัดอันน้อยนิดนั้นไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงดูครอบครัวของภรรยาลำดับที่สาม ต้องให้หลินถิงกับมารดาอย่างหลี่ซื่อคอยช่วยเหลือด้านการเงินอยู่บ่อยครั้ง เขาจะมีเงินที่ไหนไปตามเช็ดตูดบุตรชายที่อนุเสินให้กำเนิด ทว่าเขาก็ไม่อาจทนนิ่งดูดายปล่อยให้บุตรชายติดคุก จึงหันไปเล็งเป้าหมายที่หลินถิงซึ่งยังไม่ได้มั่นหมาย นายท่านสามตั้งใจจะจัดการมั่นหมายให้นาง แลกกับค่าสินสอดที่ได้มาเพื่อนำไปสะสางปัญหา ในเมื่อยังไงนางก็ตั้งแต่งออกไปอยู่ดี ก็ให้แต่งเร็วหน่อย ช่วยน้องชายเสียหน่อย เขาคิดเช่นนั้น ตามเนื้อเรื่องเดิม หลี่ซื่อผู้เป็นมารดาของหลินถิง ขายสินเดิมของตนเพื่อนำเงินมาช่วย จึงหยุดแผนการนั้นได้ ทว่าในครั้งนี้หลินถิงไม่คิดจะปล่อยให้เป็นเช่นนั้น นางต้องการหาเงิน 3,000 ตำลึงด้วยตนเอง เพื่อตัดความสัมพันธ์ระหว่างบิดาและบุตรที่เหลืออยู่น้อยนิดนั้น ให้เขาเขียนสัญญาอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายต้าหยาน เมื่อรับเงินแล้ว ห้ามเขามายุ่งเกี่ยวกับนางอีกแม้แต่น้อย ฮ่องเต้ต้าหยานทรงรักฮองเฮายิ่งนัก ถึงกับเคยมีพระราชโองการแก้ไขกฎหมายด้วยตนเอง หนึ่งในกฎหมายนั้นมีเนื้อหาปกป้องสิทธิของสตรี ตราบใดที่บิดามารดาและสตรีผู้นั้นยินยอม หากเซ็นสัญญากันแล้ว สตรีก็สามารถออกไปตั้งหลักแหล่งเป็นอิสระจากครอบครัวได้ นี่คือโอกาสของหลินถิง ดังนั้นนางจึงไม่เลือกที่จะยับยั้งเรื่องที่บุตรชายของนายท่านสามจะก่อไว้ก่อนล่วงหน้า หากแต่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น เพื่อจะได้ใช้โอกาสนั้นตัดขาดกับบิดาด้วยเงิน หลินถิงจำต้องหาธุรกิจที่หาเงินได้รวดเร็ว เพื่อให้สามารถเก็บสะสม 3,000 ตำลึงให้ครบโดยเร็ว แม้การค้าผ้าในปีหนึ่งจะรุ่งเรืองเพียงใด ก็กำไรเพียงแค่100กว่าตำลึง ห่างไกลจากเป้าหมายมากนัก การร่วมมือกับเด็กหนุ่มในการรับงานประเภทใต้ดินจึงกลายเป็นความหวังของนาง งานหนึ่งมีรายได้หลักสิบหรือหลักร้อยตำลึง หากรับงานลักษณะนี้ได้หลายงานในหนึ่งเดือน รายได้ย่อมเทียบเท่าร้านค้าธรรมดาที่ต้องทำงานหนักหลายปี อย่างน้อยที่สุด หลินถิงยังหาวิธีได้เงินเร็วและมากกว่านี้ไม่ได้ แน่นอนผลตอบแทนสูงย่อมมาพร้อมความเสี่ยงสูง งานประเภทนี้มีอันตรายเป็นธรรมดา แต่นางก็พร้อมจะเผชิญ ทั้งสองแบ่งหน้าที่กันชัดเจน นางใช้สถานะคุณหนูสกุลหลินเข้าสืบข่าวจากคุณหนูสกุลใหญ่ในเมืองหลวง ซึ่งคนธรรมดาไม่มีวันเข้าถึง เมื่อข่าวถึงมือเขา เขาจึงลงมือปฏิบัติ เงินที่ได้มาแบ่งกันคนละครึ่ง แม้เมื่อกิจการร้านหนังสือเป็นที่มั่นคงแล้ว ทั้งสองก็ไม่ได้คิดจะรับผู้อื่นมาร่วมมือด้วย ถึงแม้กฎหมายต้าหยานจะไม่ได้ห้าม แต่ธุรกิจเช่นนี้ยากจะเปิดเผย หากถูกผู้อื่นพบเห็นเข้า อาจนำความยุ่งยากมาไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ร้านหนังสือนี้จะมีเพียงแค่สองคนเท่านั้น นั่นคือเขากับนาง หลินถิงคุ้นชินกับการทำงานร่วมกับเด็กหนุ่ม ครั้นได้ยินว่าเขาจะไปซูโจวถึงกับลนลานถามซ้ำว่า แล้วงานที่เรารับไว้ล่ะ เจ้าจะจัดการอย่างไร เด็กหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนหางตาเหลือบมองนาง ไม่ใช่ยังมีเจ้าอยู่หรือ งานต่อไปเป็นเรื่องของการตามหา ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้แน่ หลินถิงไม่มีทางยอม ไม่ได้ ข้าห้ามเจ้าไปซูโจว หากจะไปก็ต้องทำงานให้เสร็จก่อน มิฉะนั้นข้าไม่ เสียงยังไม่ทันจบ ลูกดอกลึกลับพุ่งปักเข้าเก้าอี้ข้างตัวหลินถิง เฉียดเส้นผมนางไปเพียงนิดเดียว คำว่าอนุญาตที่เหลือเวียนอยู่ในลำคอ ก่อนจะถูกกลืนกลับลงไปอย่างฝืนใจ นางเปลี่ยนคำพูดทันควัน เจ้าไปเถอะ การเลือกผู้ร่วมธุรกิจจำต้องรอบคอบยิ่ง หากเผลอพลาดเพียงนิด อีกฝ่ายอาจใช้สิ่งนั้นมาข่มขู่เอาได้ พริบตาเดียว เด็กหนุ่มก็กระโจนขึ้นไปยืนตรงหน้าต่าง ซึ่งหันสู่ตรอกเล็ก ใบหน้าครึ่งล่างภายใต้หน้ากากขับให้สันกรามชัดเจนยิ่งนัก อีกครึ่งเดือนข้าจะกลับมาแน่นอน งานสองสามชิ้นถัดจากนี้ ข้าจะไม่แตะเงินแม้แต่ตำลึงเดียว หลังเด็กหนุ่มจากไปได้ไม่นาน หลินถิงก็ออกเดินทางบ้าง ตามคำพูดของเถาจูจึงรีบกลับสกุลหลินแต่เนิ่นๆ ฟ้าลิขิตให้คนเป็นศัตรูพบพานโดยบังเอิญ นางแค่หยุดซื้อขนมอิ๋วเกาเท่านั้น กลับได้พบกับต้วนหลิงเข้าโดยไม่คาดฝัน เขามิได้สวมชุดเฟยอี้ฝู หากแต่ยืนอยู่หน้าร้านขายน้ำหอม เพียงสวมชุดผ้าฝ้ายสีน้ำเงินเข้มเรียบง่าย ยิ่งดูคล้ายบัณฑิตหนุ่มผิวขาวผู้เดินทางสู่ราชสำนักเพื่อเข้าสอบใหญ่ พูดช้าพูดเร็วอย่างไรเสียก็ต้องพูด วันใดก็ไม่เท่ากับวันนี้ หลินถิงนึกขึ้นได้พลันวกไปซื้อหมวกมีผ้าคลุมหน้า สวมปิดตัวจนมิดชิดแล้ววิ่งตรงไปยังต้วนหลิง นางเอ่ยอย่างรวดเร็ว ข้าชอบท่าน แล้วหมุนตัววิ่งหนีไปโดยไม่เหลียวหลัง